สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนวาปีปทุมในงวดวันพุธที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อ เลขของเซียนงวดที่ผ่านมาจะมาให้เบิ่งก่อนนะคุณผู้ชม เลขของพอเฮางวดที่ผ่านมาเขารั่วแตกรั่วเทิงน้อยเทิงลาวกันเลยนะคะคุณผู้ชม เลขลาวพัฒนานะคะ เลขที่ออกคือแปดสองแปดนะคะ เลขสองแปดของพอเฮา แตกจังๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเกือบสามตัวแตกเลยนะคะงวดที่ผ่านมา ผู้ใดได้เอาตัวเลขกับพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานนะคะบ่ว่าจะเป็นร้อยน้อย หรือว่าเป็นลาวเนาะค่ะ แตกกระจุยกระจายเลยนะคะงวดที่ผ่านมา เลขห้าน้อยของพ่อเฮา ให้งวดแรกแตกกระจายเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นตัวเน้นตัวเด่นเลยนะคะ เลขของพ่อเฮาที่เขาตรงๆมาจังๆนะคะ คือน้อยปกตินะคะคุณผู้ชม น้อยปกติเลขที่ออกคือเก้าหานะคะ เก้าหาตัวนี้มาเต็มๆเลยนะคุณผู้ชม ปังอีหลีนะคะ เป็นตัวเน้นตัวเด่นที่เซียนเพิ่นเน้นให้เลยนะคะ ยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับ คนที่ได้เอาตัวเลขกับ พอเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมานะคะ เลขของเซียนช่องเฮานะคะ เพิ่นจะฟันให้ เน้นๆหน่อยๆนะคะคุณผู้ชม เป็นสูตรที่เดินดีนะคะ คลิปนี้จะเป็นของเซียนวาปีปทุมนะคะ จะได้เป็นตัวใดแบบใดนะคะให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดี เออสวัสดีแม่ละ
จ้าโอ้ยงวดที่ผ่านมาเล่าของพ่อปังคักเนาะพ่อแตกทั้งลาวแตกทั้งน้อยนะคะงวดที่ผ่านมา
เออ ฟังนะ เออ เออ
พ่อพ่อปล่อยห้าน้อยงวดแรกกับเขาเต็มๆเลยพ่อเก้าหาของพ่อ
อัน น้อย เอ้ยน้อยก็บ่ถึงเลยที่ลูกกันเก้าหา
โอ้ยจะว่า
อ่ะ
ปล่อยงวดแรกแตกกระจายพ่อเอ้ยทั้งลาวทั้งน้อยตรงๆบ่ได้กลับเลยเนาะ
เออ
เอฟ ซี คือสิยิ้มเปื่อยอยู่ดอก
แม่นตั้งตั้งงวดก้อนนั่นที่พ่อเฮ็ดไว้นี่
<laughs>
สามเก้าก็มีสองเก้าก็มีแปดหนึ่งก็มีได้ลูก
เออ ค่ะ แตกดีเนาะพ่อ
มี
อ
เออออกทั้งนั้นสามเก้าออกทั้งเก้าสอง
ืม เวลาเขากับเขาคักเนาะพ่อ
ทั้งแปดหนึ่งเออ
ค่ะงวด
จังว่าซากเฮ็ดไหมลูก <laughs>
<laughs> โอ้ยยิ้มเปื่อยงวดที่มานมาเล่ามานอยู่แล้วว่าพ่อนั่นเต็มเต็มเลยนะ
พอได้ พอได้ร้อยหนึ่งนี่ลูก
เออนั่นเห็นบ่พอเฮาหมาน เอฟซีกับหมานนำด้วย
เออพอ เออมันหมานพอกันยังว่าวิ่งสองพอมักสอง
ค่ะ โอ้ยเวลาเขาก็เขารวยลีนะพ่อเอาดีใจนำกันเนาะค่ะ
เออเขาคันมันเข่าเลขเข้านั่นมันมันบ่ได้กลับดอกล่ะมันออกทั้งตัวตรงๆนั่นล่ะ
ค่ะ อุ้ยตรงคักอีหลีจังว่าพ่อบ่ได้กลับเลยจังว่าผู้ใดได้เล่นกับพ่อเฮาก็คงจะได้โชคได้หมานไปตามๆเนาะนำเนาะค่ะ
อืม เออมันก็ธรรมดาละลูกลางเทียมันก็หลุดลางเทียมันก็เข้าแต่ว่าคันมันเข้ามาบ่ค่อยมีตัวกลับดอกมันก็ออกตรงๆเลยนั่นล่ะ
แม่น ค่ะโอ้ย ได้โชคได้ชัยนำพ่อเฮาก็ยินดีเนาะค่ะงวดนี้เฮ็ดไว้ไปพ่อ
เฮ็ดไว้เด้ลูก
เอาโอเค
ทั้งเล่าทั้งน้อยนั่นล่ะ
ก็เอาลาวก่อนนะพ่อเนาะลาวพัฒนาก่อนเนาะ
เออเออเอาลาวพัฒนาก่อนลูก
เออ ค่ะงวดนี้ได้ตัวใดแน่เนาะค่ะพ่อ
ลาวพัฒนางวดนี้วิ่งบนรางแปดกับเก้าแล้วลูกเด้อ
งวดนี้มีแปดกับเก้าค่ะพ่อจ้ะ
เออ
จับคู่ค่ะพ่อ
จับคู่มีแปดสองแปดสามแปดสี่
แปดสอง แปดสามแล้วก็แปดสี่ค่ะพ่อ
เออเก้าสองเก้าสามเก้าสี่
เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่ค่ะพ่อ
เออศูนย์ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สอง ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่จ้ะพ่อ
เออเก้าสุดคือเก้าละล่ะ
บนล่างเก้าชุดนะพ่อเนาะ
เออโตโตเน้นมันมานี่แปดสามแปดสี่
ค่ะ เดี๋ยวนะพ่อนะ
เออ
เดี๋ยวพ่อ พ่อเฮากับให้สูตรมาตรฐานนะพ่อเก้าชุดเก้าหารบนล่างร่วมนะพ่อไอเน้นที่อะไรมั้งนะคะพ่อ
เออ แปดสามแปดสี่
แปดสาม แปดสี่ค่ะ
เออบัดนี้ก็ เก้าสองเก้าสี่
แล้วก็เก้าสอง แล้วก็เก้าสี่ค่ะพ่อ
เออบัดนี้อันกันไว้ในเด้อล่ะเด้อสองหางนี่มันตัดบ่ได้แม่
ค่ะ เป็นโทษส่งคือเป็นบ่พ่อตัดก็ตัดบ่ลงเนาะ
เออมัน เออมันมันตัดบ่ออกแม่ลูก
ค่ะ ตัวใดพ่อกัน
เพราะว่าเลขอันเลขมันสูตรนี่มันมีที่สองตัวมันว่าเราที่พอตัดออกสามปล่อยไปเก้าแต่ว่างวดนี่มันงามแม่ลูก
ค่ะ ค่ะ เอากันตัวใดเนาะ
อัน แปด แปดหาเก้าหาเด้อลูก
อืมกันสองชุดนั่นบ่พ่อ
เออสองสูตรลูกแปดหาเก้าหานี่
เอ่อกันแปดห้า กับเก้าห้าเนาะค่ะ ถ้าทิมไปก็ย่านมันออกเนาะพ่อเนาะ
เออผู้ใดมักก็จังเอาลูกบ่มักกับเออสองตัวละ
ค่ะ พิจารณาเอา
เอาเรียกสามตัวมันอย่าแตกบ่พอว่า
เกือบเกือบวะติ
เออ
เอางวดนี้ปล่อยบ่สามตัว
เออแปด มีอยู่ลูกสามชุดคือเก่าหั่นละ
สามชุดนะคะสามตัวจ้ะตัวใดพ่อ
เออ สี่เก้าสอง
สี่เก้าสองค่ะ
สามแปดสอง
สามแปดสองค่ะ
สี่ศูนย์สาม
สี่ศูนย์สามค่ะพ่อ
เออนั่นละ
อืมสาม
เน้นไปเน้นไปที่สี่เก้าสองลูก
เน้นสี่เก้าสองเม็ดเดียวนะพ่อชุดเดียวหางเดียวนะคะ
ราคาราคาตัวนี้อีกสี่ศูนย์สามลูกตัวหนึ่ง
เน้นไปที่สี่เก้าสองกับสี่ศูนย์สามนะคะ
เออเออนั่นละละ
อืมสองชุดสองหาง โอ้พอเฮากับจัดชุดเต็มให้เนาะพ่อเนาะแต่ว่าตัวเน้นก็ให้สี่ชุดคือเก่าเนาะ
เอ เออตัวนี้ก็คือเก่าละลูก
อืม เออพิจารณาเอานะคะสำหรับ
เออพิจารณาเอา
หวยลาวพัฒนานะคะเน้นมาตรงๆถักกลับคือเป็นโตกันถูกต้องบ่พ่อ
เออเท่านั้นล่ะลูกพอพอซื้อว่าพอกับบ่
เออ บัด
พอกับบ่กลับเลยเด้ซื้อตรงๆเลยเด้ถือกะถือ
ค่ะ โอ้ ยโตตรงเวลามากกับปังคักเนาะพ่อเนาะตรงเทิงน้อยตรงเทิงลาวแหม
เออเออจังว่าล่ะลูกมันสิเป็นจังไหนปล่อยต่อไป
อืม ค่ะ โอเคพ่อมันก็มีงวดเขางวดหลุดเนาะพ่อเนาะถ้าหลุดก็ยิ้มเป้ยว่าติ
แม่นพ่อก็วางซั่นล่ะล่ะ
ได้โชคได้ชัยอ้าวที่นี่ก็เดี๋ยวห้าน้อยต่อเลยนะพ่อเนาะเฮ็ดไว้ไปห้าน้อย
เออเอาห้าน้อยต่อเลยลูกเอ้ย
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อเดี๋ยวหนู แป๊บนึงเดี๋ยวใส่นี่ก่อน อ้าว สูตรของพ่อเฮาแยกน้อยแยกเล่าชัดเจนนะคะเอาฮานอยวิ่งตัวไหนครับพ่อ
น้อยนั่นวิ่งนั่นวิ่งแปดกับสองนะลูกน้อยอ่ะ
นอยมีแปดกับสองค่ะพ่อวิ่ง
เออสิบสิบสุดคือเก่านะลูกสิบคู่คือเก่า
จัด ค่ะ สิบชุดสิบหางเนาะค่ะสำหรับสูตรเต็มเนาะพ่อเนาะ
เออ อ่ะเออจับคู่ลูก
ค่ะ
สองห้าสองหก
จับคู่มีสองหา สองหกค่ะพ่อ
เออปนี้ก็หนึ่งแปดสองแปด
หนึ่งแปด สองแปดค่ะพ่อ
เออสองเก้าสามแปด
สองเก้า สามแปดค่ะ
หกสามหกเก้า
หกสาม หก เก้าค่ะพ่อ
แปดศูนย์แปดหก
แปดศูนย์ แปดหกค่ะ
เออนั่นละ
สิบชุดสิบหางพอดีนะพ่อค่ะ
สิบ สิบชุดบัดนี้ตัวตัวเน้นมันน่ะลาเด้อบัดนี้
ค่ะ โอเค
สองห้าสองเก้า
เน้นไปที่ สองห้าแล้วก็สองเก้าค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็หกสามหกเก้า
แล้วก็เน้นหกสาม แล้วก็หกเก้าค่ะพ่อ
เออแล้วก็แปดศูนย์อีกตัวหนึ่งหาสุดคือก็ละละ
ค่ะฮานอยพ่อจะเน้นให้ห้าชุดห้าหางเพราะว่ามีสิบชุดนะพ่อเนาะ ค่ะ
เออ
เน้นเน้นคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขห้าน้อยพอเฮาเนาะค่ะ ได้ห้าน้อยได้จับสามตัวพ่องวดนี้
พอบ่ได้จับสามตัวไหมลูก
ค่ะ สองตัวให้มันจังๆก่อนนะพ่อเนาะห้าน้อยเนาะ
เออสองตัวให้มันถือก่อนลูก
ค่ะ
จังจังจับมันบัดนั่น
โอ้ยแค่ให้มันเข่าตรงๆมาจังๆคือเก่าพ่อห้าน้อยก็ได้แฟนช่องเฮาสิได้ยิ้มออกแน่เนาะพ่อเพราะว่าเลขไทยเฮากะสุยหน้าสุยหลังเอาเลขน้อยนี่ล่ะให้มันได้โชคได้มาเนาะพ่อเนาะ
แม่ลูก แม่น เออแต่ว่าเลขไทยงวดนี่ก็บ่บ่พลาดดอกลูกงวดนี่ถือแค่ละ
ค่ะ ให้มันมาจังๆเนาะพ่อเนาะเทิงเทิงหวยรายวันเทิงไทยเนาะ
เออมันมา เออจังว่าล่ะลูก
ค่ะ งวดนี้เป็นงวดวันพุธที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะก็ขอให้เลขของพ่อทองดีเฮาเซียนวาปีปทุมแตกรั่วเขารั่วยกช่องอีกคือเก่าเนาะค่ะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันในช่องแพร่พระรวยค่ะพ่อขอให้ได้โชคได้มาน้ำกันค่ะ
เอออาลูกอาโชคดีโชคดี
ค่ะสาธุค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีละ
ค่ะท่านผู้ชม กะคงจะได้ยินแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ พอท่องดีเซียนวาปีปทุมเฮาเนาะค่ะเพิ่นฟันธงให้ เน้นๆคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลขรายวันของพอเฮาเนาะค่ะ เพิ่นให้สูตรลาวสูตรฮานอยคือกันเนาะค่ะท่านผู้ชม หลังจากงวดแรกปังๆแล้วเนาะค่ะคืองวดวันจันทร์ที่ผ่านมาแตกเทิงน้อยแตกเทิงลาวตรงๆบ่ได้กลับนะคะ ผู้ใดได้โชคได้มันกับพ่อเฮาก็ยินดีนำเด้อค่ะเด้องวดนี้พ่อเฮาจัด ต่อเลยนะคะเพิ่นให้ชุดเต็มมากเก้าชุดเก้าหางคือเก่าเนาะคะสำหรับเลขสองตัวนะคะ เพิ่นวิ่งเพิ่นแล่นสองตัวคือแปดกับเก้า จับคู่ให้มีแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ศูนย์สอง ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่นะคะพอเฮาเน้นให้แค่สี่ชุดสี่หางเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะคือเก้าสองแปดสามแปดสี่แล้วก็เก้าสี่นะคะนี่คือตัวเน้นของพ่อเฮานะคะเพิ่นมีตัวกันอีกสองชุดเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าตัดบ่ลงเนาะค่ะเพิ่นว่าเป็นเลขที่มักคือกันเนาะค่ะคุณผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อคือแปดหากับเก้าหาสองชุดสองหางนะคะสำหรับเลขสามตัวพอเฮาจัดให้สามชุดสามหางเน้นๆนะคะ คือเก้าสี่เก้าสองนะคะ สามแปดสองแล้วก็สี่ศูนย์สามนะคะพอเฮาเน้นให้สองชุดสองหางคือสี่เก้าสองกับสี่ศูนย์สามเน้นๆนะคะนี่คือสูตรลาวพัฒนาเนาะค่ะผู้ชมแล้วก็สูตรฮานอยของพอเฮาเนาะค่ะหลังจากปล่อยงวดแรกแตกกระจายแล้วเนาะค่ะตรงๆบ่ได้กลับเนาะค่ะงวดนี้พอเฮาฟันต่อเลยนะคะเพิ่นจัดให้ชุดเต็มสิบชุดสิบหางนะคะ มีสองห้าสองหก หนึ่งแปด สองแปด สองเก้า สามแปด หกสามหกเก้า แปดศูนย์แล้วก็แปดหกเนาะค่ะพอเฮาเน้นให้แค่หาชุดหาหางเน้นๆนะคะสำหรับตัวเน้นสูตรห้าน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมคือสองห้าสองเก้า หกเก้าแปดศูนย์แล้วก็หกสามนะคะ นี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของเซียนวาปีปทุมสูตรหวยรายวันงวดวัน พุธนะคะพุธที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะผู้ใดมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศหยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบค่ะผ่านนะคะท่านผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมาหนึ่งเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ